พี่น้องของเราคุณธิดาเชิญค่ะเชิญน้องหมูค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรุทุกท่านค่ะแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะชื่อคุณธิดาแซ่ตั้งค่ะ ชื่อทางคำก้าวพิมพ์เพียรพุทธกล้าจนค่ะอายุ51ปีเป็นนักศึกษาวิชาราม ปริยปัญญาตรีชั้นปีที่1ค่ะแล้วก็วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารค่ะ แล้วก็ การแพทย์แผนไทย <laughs> คำจุลโลกนะคะหลักสูตร6เดือนค่ะจบไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับใบประกาศนะคะ ค่ะ <laughs> รู้สึกร้อนค่ะ <laughs> มาชิงเสร็จค่ะของหมูก็ มีความรู้สึกว่าการคบและเคารพมิตรดีนี่เป็นทุกสิ่งของความเจริญจริงๆค่ะเพราะว่าเนี่ยตั้งก็คือหมูว่าก็เหมือนกับตั้งแต่การเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแบบฟังคำตรัสสอนของท่านแล้วก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียวฟังคำสอนของท่านแล้วเหมือนกับ ก็อยู่ระหว่างเดินทางที่จะประพฤติปฏิบัติตามอย่างเงี้ยค่ะก็ ทำให้เราได้ปัญญาได้สิ่งดีๆมากมายเลยรวมถึงการได้ คบและเคารพมิตรดีนะคะก็คือ จริงๆตั้งแต่รอบที่แล้วซึ่งแบบพี่น้องส่งการบ้านการรู้สึกเข้มข้นมากเลย ห <laughs> มูก็รู้สึกว่าหมูได้ประโยชน์มากนะคะรวมถึงวันนี้ด้วยแต่ว่าก็คือเมื่อกี้นี้พี่นุชบอกว่าจดมาได้ใช่ไหมตอนนี้หมูก็เลยมีการจดเกิดขึ้นนะคะ <laughs> นั่นนะคะก็คือว่า เหมือนกับว่าก็คือ ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็คบเคารพมิตรด้วยการมาฟังการแบ่งปันแล้วก็เหมือนกับการบำเพ็ญร่วมกันตามเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางครั้งก็ เรามาใช้คำว่าพิงเชือกกันใช่ไหมคะ <laughs> พิงเชือกอยู่กับหมู่กลุ่มนะคะพอมีแรงก็ออกมาแบบปฏิบัติบำเพ็ญให้มากขึ้นหรือว่าภาคเพียรให้มากขึ้นนะคะก็ คือหมูรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะอย่างครั้งที่แล้วหมูมีความประทับใจมากเลยอาอรไทยกับอาสุนันท์ที่แบบว่า น้ำท่วมแล้วแบ่งปันแบบว่าเบิกบานมากๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้หมูอยู่จังหวัดนนท์ก็ มันไม่ถึงกับท่วมค่ะแต่มันจะมีน้ำ <laughs> เอ่อขึ้นมาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ให้เราต้องจัดการเยอะบางทีก็รู้สึก มีความทุกข์เกิดขึ้นค่ะแต่ว่าเวลาฟังพี่น้องแบ่งปันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยของเราจิ๊บจิ๊บมากอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราวางใจได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ในกรณีของพี่น้องท่านอื่นๆด้วยอะค่ะก็ ก็รวมถึงของวันนี้ด้วยคือหมูรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเห็นการที่ลดบำเพ็ญลดละ เลิก กิเลสแล้วก็เหมือนกับว่าบางท่านก็เป็นเรื่องการ ลดการทานสิ่งที่ไม่พึงทานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงการที่เรา ปรารถนาดีกับคนที่เรา รักหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าคนแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เรารู้สึกมีคำว่าเราปุ๊บเหมือนเราก็มีความคาดหวังโดยไม่รู้ตัวแล้วก็สิ่งที่เราทำก็จะเหมือนกับ อยากให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นหมูฟังแล้วหมูก็รู้สึกว่าโหดีจังเลยก็เลยเหมือนตั้งใจว่าตัวเองจะเอาไปปฏิบัติก็คือเหมือนกับ ถ้ามีสติก็นึกได้ว่าถ้าไม่มีเราเขาก็เป็นคนที่เราปรารถนาดีอาจจะไม่ใช่แบบพ่อแม่พี่น้องของเราอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ประพฤติปฏิบัติกับคนทั่วไปที่เราปรารถนาดีก็คือเพียงบอกกล่าวแล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ส่วนท่านจะแบบเอาไม่เอาอะไรอย่างนี้มันก็เรื่องของท่านอย่างเงี้ยค่ะเราคงจะสบายใจมากขึ้นแต่ว่าก็สำหรับ การบ้านที่จะส่งวันนี้นะคะ ก็ ด้วยฤดูฝนค่ะเป็นเรื่องคำว่าอีกแล้วหรอนะคะคือว่าบ้านหมูค่ะมีปัญหาของระบบท่อค่ะดูเหมือนว่าช่างจะเอาท่อทางน้ำทิ้งกับท่อส้วมมาเชื่อมกันดังนั้นเวลาที่เราอาบน้ำหรือซักผ้าหรือทำอะไรก็ตามมันก็จะมาบุ๋งในห้องน้ำอะค่ะ ในชักโครกอย่างเงี้ยตอนนี้พอเวลาหน้าฝนปุ๊บน้ำข้างนอกระบายไม่ทันนะคะมันก็จะแบบดันขึ้นมาที่ท่อน้ำทิ้งในห้องน้ำแล้วก็ล้นธรณีประตูห้องน้ำออกมาที่กลางบ้านอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงท่อเขาเรียกบ่อเกลอะใช่ไหมคะที่เขาไปสูบส้วมเนี่ยตรงนั้นเป็นฝาทองแดงที่ปิดอยู่เนี่ยเขาก็มีน้ำดันขึ้นมาในบ้านนะคะแล้วมันก็จะมีกลิ่นด้วยค่ะแล้วบางทีมันก็จะเป็นโคลน <laughs> อย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบ มันจะแบบว่ารู้สึกอันดับแรกก็คืออีก่อนเลยเห็นความแบบว่า <laughs> ความแบบชิงชังรังเกียจของเรามีการปรุงแต่งว่าโอ๊ยมันเชื้อโรคนะอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะแบบว่ารู้สึกว่าทุกข์กับสิ่งนั้นนะคะแล้วก็เหมือนกับเราก็ต้องมาตักน้ำนั้นทิ้งแล้วก็มาทำความสะอาดแบบนี้ค่ะก็หมดบางทีก็หมดเป็นวัน <laughs> อะไรประมาณนี้ก็จะแบบว่าด้วยสุขภาพช่วงนี้ เหมือนกับร่างกายไม่เต็มร้อยก็จะแบบปวดเมื่อยมากอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นความทุกข์ของหมูค่ะ <laughs> แล้วก็ คือมีบางวันแบบว่าตก พอตกกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะฝนตกหนักๆกลางคืนน่ะหมูก็จะตื่นเลยเพราะว่า แล้วก็ไปตักน้ำ <laughs> เพราะรู้ว่าถ้าไม่ตักตอนนั้นรอถึงเช้ามันจะแบบจัดการยากมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ไปตักแล้วก็มานอนตื่นเช้าก็ไปจัดการอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่า เดี๋ยวนี้เวลาฝนตกก็จะรู้สึกว่า อีกแล้วหรออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จากที่เดิมเราไม่ฝนตกก็ไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราไม่เปียกเราอยู่ในบ้านใช่ไหมคะมันก็จะเริ่มมีอาการแบบ เหมือนชิงชังไม่อยาก ให้ตกหนัก <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็เหมือนก็วางใจได้ดีขึ้นนะคะแต่ว่ากิเลสก็จะมีต่อรองเล็กๆว่า เกิดขึ้นก็ได้นะแต่ก็อย่าบ่อยมากแล้วก็อย่าเยอะ <laughs> มันจะมีอย่างนี้ค่ะแต่ว่าถึงเวลาเกิดขึ้นจริงๆก็สุดท้ายก็จะมีการล้างแล้วก็วางใจไปทำเพราะยังไงก็ต้องทำนะคะไม่ทำก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ <laughs> ตอนนี้เนี่ยก็คือ ก็ถ้าเป็นอริยสัจสี่คือความทุกข์ก็เกิดจากความ หวั่นไหวมันรู้สึกหวั่นไหว <laughs> บ่อยครั้งที่แบบฝนตกเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่โล่งไม่โปร่งไม่สบายมีความกังวล อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สมุทัยก็คือว่ามันมีความไม่อยาก ให้เกิดเหตุการณ์ <laughs> อย่างที่เราไม่ต้องการค่ะแล้วก็มีความชังเกิดขึ้นแล้วก็มีความรังเกียจน้ำนั้นที่มันแบบมีกลิ่นมี คราบมีโคลนที่จะต้องจัดการนะคะแบบ แล้วก็ชังกับการที่เราต้องแบบใช้เวลาเยอะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ปวดเมื่อยค่ะ ก็ส่วน นิโรธก็คือ แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดหรือไม่เกิดก็ตาม <laughs> เราก็เหมือนกับว่ามีใจที่เป็นสุขได้ค่ะแล้วก็ แม้จะต้องสะสางสิ่งนั้นก็ไม่มีความรังเกียจ ก็คือแบบว่า มีใจที่เป็นสุขกับสิ่งที่ต้องทำนะคะแม้ว่าจะปวดเมื่อยหรือไม่ปวดเมื่อยเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยก็รู้สึกเบิกบานได้ <laughs> ส่วนอันที่สี่ก็มรรคก็คือว่าคือพิจารณาจริงๆเหมือน <laughs> พิจารณาแล้วค่ะเราก็ล้างได้เป็นครั้งๆแล้วบางทีก็ล้างได้ไม่หมดแต่ว่าก็คือได้ใส่เหตุที่มันตรงกับความเป็นจริงนะคะก็คือมรรคก็พิจารณาเห็นว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยอะค่ะ คือมันไม่มีใคร เราไม่ได้อยากแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดกับเราหรือว่าเกิดกับคนอื่นด้วยมันคือมันเกิดขึ้นเป็นเช่นนั้นเองของมันนะคะไม่ได้เลือก <laughs> ไม่ได้เลือกว่าต้องเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้เราก็เหมือนกับยอมรับแล้วก็ได้เห็นกิเลสได้ล้างกิเลสแล้วก็ได้ใช้วิบากของเราด้วยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกวางใจกับสิ่งนี้ที่ทำให้เราร้อนใจบ่อยๆถี่ๆมากขึ้นค่ะ <laughs> คิดว่าเดี๋ยวจะชิน <laughs> ค่ะแล้วก็มีการฟังธรรมนะคะก็แบบว่าฟังการแบ่งปันส่งการบ้านของพี่น้องที่เห็นเขามีความเบิกบานในการส่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆฟังแล้วมันเป็นปัญหาที่ใหญ่แต่ก็มีความเบิกบานอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้เราทำให้เรา มีปัญญาเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะก็ ประมาณนี้ค่ะ จบแล้วค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
เห็นข่าวนนทบุรีที่บอกว่าน้ำทะลักยังนึกถึงอยู่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างตกลงก็ไม่ได้รับผลน้ำทะลักกับเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำ
แต่รับผลจากฝนตกเป็นระยะระยะ
ใช่ค่ะเวลาน้ำด้านนอกสูงแล้วระบายไม่ทันก็จะเหมือนแบบมีแรงดันย้อนเข้ามาในบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพื่อนบ้านไม่เป็น
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าหมูก็รู้สึกนะคะว่าโอ้ยมันยังเบาบางมันยังน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับคนที่เขาลำบากแล้วก็เดือดร้อนมากจริงๆนะคะ ก็รู้สึกว่าเท่านี้ก็ everything
เท่านี้ก็ดีมากแล้วเนาะ
everything happens for the
เท่า นี้ก็ดีมากแล้วนะต้องยินดีได้ละสุขใจได้ละ จริงๆข้อหนึ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นเรื่องบอกว่ามันเหมือนกับมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเหตุปัจจัยอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อื
ตัวที่เป็น ตัวที่เป็นตัวการหลักนั่นคือ ผลจากการกระทำของเรานี่แหละ คือวิบาก
ค่ะ
ดีร้ายที่เขาสังเคราะห์กันให้ใครได้รับสิ่งใดน่ะก็ตามควรของท่านนั้นน่ะ อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้น่ะก็จะเห็นว่าเนี่ยไม่ใช่ พอไปเทียบกับคนอื่นเราก็จะเห็นนะว่าจริงๆไม่ได้ร้ายที่สุดนะ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายในเวลาเดียวกันในพื้นที่ใกล้เคียงกันหรือพื้นที่เดียวกันน่ะ
ใช่
แต่ละคนรับแต่ละสิ่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เราอยู่นนทบุรีเราก็ยังไม่ได้รับน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เนี่ยวิบากเราจะมารับสิ่งนี้แหละดังนั้นมันเป็นสมบัติของเรานะ เป็นสมบัติของเราแต่ว่าสมบัตินั้นน่ะมันก็ไม่ใช่มันจะอยู่เหมือนเดิมหรือเท่าเดิมถ้าเราใช้ไปมันก็จะหมดไปนะคะแต่เราต้องยินดีใช้นะ ถ้าเราไม่ยินดีใช้หรือเราหยุดไม่อยากไม่ได้เนี่ย มันก็จะมีวิบากใหม่จากความไม่อยากของเรานี่แหละมันเป็นวิบากใหม่ที่เราจะต้องชดใช้เหมือนเดิม ถ้าเราพิจารณาไปเนี่ยว่ามันเป็นขั้นตอนของการของชีวิตที่เราได้ชดใช้มันก็น่าจะยินดีได้นะคะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราต้องรับเราจะเลี่ยงว่าไม่รับชาตินี้แล้วเราจะไปรับชาติหน้าหรือชาติอื่นๆสืบไปหรือ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะแบ่งกันให้เราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผลที่เกิดจากการกระทำของเราดังนั้นน่ะโอ้ชาตินี้ก็เห็นเห็นอยู่แล้วมันไม่ได้เกินกำลังของเราหรอก เราก็ น่าจะยินดีได้ละเอาองค์ประกอบเอาวิธีคิดนี้มาสร้างความยินดีให้เราได้ละเป็นความยินดีที่เราได้ชดใช้ในเวลาที่กำลังเราก็มีนะในการที่จะจัดการใช่ไหม เมื่อยบ้างก็ไม่เป็นไรถือเป็นการออกกำลังกายถ้าเราไม่ชังอาการเมื่อยน่ะมันจะไม่เมื่อยหรอก
ใช่ ค่ะ
มันจะมีประโยชน์ เพราะว่า ถูกบังคับให้ออกกำลังนะให้เคลื่อนไหวร่างกายใช่ไหมคะ ที่จะจัดการทำให้มันสะอาดไงแล้วทีนี้เราก็ เรื่องของใจเราก็เหมือนกันมันก็เป็นโจทย์ให้เราได้มาล้างอ่ะ เราก็ยินดีในการทำโจทย์ได้มีโอกาสโอ้ไม่ได้สร้างได้ง่ายๆนะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเนี่ย ดังนั้นเราได้เห็นกิเลสตัวไม่อยากมีสถานการณ์ประมาณนี้แหละมันถึงจะเหมาะกับหมูกุลธิดานะคะ ถ้าเบากว่านี้ก็อาจจะไม่เป็นไรหรอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันต้องประมาณนี้มันถึงจะพอดีคนนะคะ <laughs> พอดีกับ บุญกุศลของเราเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์เราก็จะเก็บประโยชน์ได้นะที่ว่ามันไม่อยู่เหมือนเดิมหรอกเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ มัน
ค่ะ
จะมีความเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ภายใต้การที่เราล้างกิเลสได้ก่อนเราหยุดอยากได้เนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่มัน มองไม่เห็นมาสร้างสิ่งที่มองเห็นให้เราค่ะ เราจะกดข่มไปนี่มันยังไม่จบนะมันยังไม่จบ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้เรียนรู้โจทย์นี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะเป็นโจทย์ที่ยากถ้าเราผ่านโจทย์นี้ไปได้เนี่ยเราจะได้โจทย์ที่มันเพิ่มขึ้นเพราะว่าโจทย์นี้มันไม่ใช่โจทย์ของเราละ มันเป็นเรื่องปกติของเราได้แล้วเราชิวๆกับเรื่องนี้นะคะให้กำลังใจค่ะพี่ว่าอีกไม่นานก็จะผ่านคิดให้มันถูกตรงจริงๆว่าเชื่อชัดในเรื่องกรรมจริงๆมันเป็นสัมมาทิฏฐิ ข้อที่4เรื่องของวิบากกรรมเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่เชื่อชัดในเรื่องกรรมว่าสิ่งที่เราได้รับอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำมานะ แต่ ถ้าเราได้ชดใช้มันเนี่ยมันคือสิ่งที่มันจะลดลงนะ มันเป็นเรื่องของการที่เราเป็นผู้มีความยุติธรรม กล้าทำแล้วกล้ารับนะคะ แล้วก็รับด้วยความยินดีเนี่ยรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะคำนี้ของอาจารย์แบบว่าขึ้นมาตลอดเลยค่ะแล้วหมูก็รู้สึกว่าบางทีเราเลยสุขง่ายขึ้นคือแบบว่าเอ้ยวันนี้ไม่เยอะเท่าวันนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่าขอบคุณจังเลยอะไรเงี้ยแบบว่ารู้สึกว่าโอ๊ย happy อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นวิบากจริงๆเพราะว่าหมูรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนเป็นปลายทางแต่ต้นทางคือเหมือนกับว่าไม่สามารถหาช่างมาทำได้อะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับ
อืม
งานง่ายเขาบอกว่าต้องทุบกระเบื้องหมดเลยต้องทุบปูนต้องรื้อดูท่ออยู่ตรงไหนต้องมาจัดการท่อยังไงไม่รู้ท่อฝังไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับ ยังไม่มีคนแบบมาทำให้หมูก็คิดว่านี่คือวิบากคือหาช่างมาทำไม่ได้แล้วถ้าวิบากหมดก็คงจะมีคนที่บุญสัมพันธ์ มาเป็นช่างที่จะมาแก้เหตุให้ปัญหานี้ก็จะคลี่คลายไป
ใช่ ใช่ค่ะแม้วิบากไม่หมด ก็ไม่เป็นไรเราก็จะอยู่คู่กันไปได้ที่เราต้องคิดสุดๆไปด้วยเราคิดสุดๆไปเลยว่าโอ้แม้ว่าแบบมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเนี่ยถ้าเราประเมินแล้วว่าเราก็แก้ไปตามเหตุปัจจัยสนุกกับการแก้ไขปัญหานี้ไปว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างเรา
ค่ะ ค่ะ
กับเหตุการณ์นี้เนี่ย เรายังไงเราอยู่เหนืออยู่แล้วถ้าเราใจไม่ทุกข์ใช่ไหมคะเท่ากับว่าเราชนะแล้วแหละเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงก็ตามนะแต่เราได้ประโยชน์แล้วเพราะเราได้เห็นกิเลสแล้วเราก็ได้ล้างกิเลสแล้วด้วยมันจะอยู่ไปเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าประโยชน์ของเราก็คือเราได้ชดใช้ไปเรื่อยๆยิ่งดีได้ชดใช้ไปเยอะๆมันก็จะได้หมดไปเยอะๆไงเราก็จะเป็นสุขกับการที่จะอยู่กับเหตุการณ์นั้นจะอยู่กันคู่ไปตลอดก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ใช่ คือหมูรู้สึกว่ามันทำให้เรายอมที่จะเสียหายให้ได้ด้วยเพราะว่าตอนแรกอะพี่สาวหมูเขาเอาตู้ไม้ลงไปไว้ชั้นล่างนะคะแล้วหมูก็เหมือนไปห่วงของเขาว่าเฮ้ยแบบถ้าหมูตักน้ำไม่ทันคือน้ำมันผุดผุดผุดขึ้นมาถ้าหมูตักไม่ทันแล้วตู้เขาจะเสียหายเขาอยากเอากลับต่างจังหวัดเราก็เหมือนกับวางใจไม่ได้ก็อยากดูแลให้เขาเนี่ยค่ะแบบ ก็ใช้ที่ตักขยะตักซึ่งมันตักได้ทีละไม่เยอะค่ะแต่ตักได้แบบ200กว่าลิตรคือตักถี่มาก <laughs> แล้วมันก็เลยเหมือนอุ้ยหมดแรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นหมูก็แจ้งพี่สาวว่า คือถ้าหมูไม่ไหวหมูจะปล่อยนะคือตอนนี้คือแขนไม่มีแรงแล้ว <laughs> แล้วก็ แบบว่าสะโพกหลังอะไรที่เรามีปัญหามันก็รู้สึกแบบโหมันเหมือนถูกใช้งานถี่ในเวลาสั้นๆนะคะก็บอกเขาว่า ถ้าแบบวันนี้มาอีกนะหมูไม่ทำแล้วหมูจะยอมคือหมูก็บอกเขาว่าหมูจะปล่อยแล้วนะถ้ามันจะแบบเสียหายบ้างก็ต้องตามนั้นเพราะว่าเหมือนรับความจริงว่าประมาณแล้วว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าเออเธอก็แบบเหมือนยึดลงน้อยนึงไม่งั้นก็จะแบบไม่ได้ฉันต้องพยายามฉันต้องพยายามอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะไม่ไหวคือไม่ไหวนะเสียหายก็เสียหายจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้บาดเจ็บหมายถึงว่าไม่ได้ส่งผลกับชีวิตหรือว่าร่างกายเราซึ่งมันก็เป็นของข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่ได้เสียหายมากเหมือนที่ คนอื่นๆได้รับด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับก็เห็นใจเราที่ยึดนะคะแบบให้ยึดแค่นี้เองเรื่องแค่นี้ก็ทำให้เรา <laughs> ลำบากเกินความเป็นจริงได้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เราได้เห็นหลายตัวเนาะได้ประโยชน์นะคะได้เห็นหลายตัวเลยได้ล้างไปหลายตัวเลยค่ะ
ใช่แล้วก็เหมือน
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ใช่แล้วแหละก็บอกพี่สาวว่าให้เขาวางใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะบอกว่าก็เขาก็ได้โอกาสด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคเป็นอาปุ๋ยนะคะต่อไปค่ะ